ทำไมคุณถึงกลับมาไวอ่ะ ไหนบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้เช้าไง
โชคดีว่างานผมเสร็จไวอ่ะ ก็เลยอยากกลับมาเซอร์ไพรส์คุณ
เซอร์ไพรส์เหรอ ไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลย
ลิงเลโอที่ร้านเรามีเกมไว้เล่นตอนปาร์ตี้ด้วยนะชื่อเกมว่าแมวเล้าอ่ะเอาไว้เล่นตอนเมาแล้ว เกมแรกเนี่ยเป็นเกมท้าทายความกล้า ไพ่สั่งให้ทำอะไร เราจะต้องทำตามถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยต้องดื่มให้หมดกระป๋องเดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกัน เจจู ขอท้าให้ลูบหัวใครก็ได้ในวง ให้เหมือนลูกแมวตัวน้อย ต่อไปตาเลโอ
ขอท้าให้เกาคางใครก็ได้ในวง ขออนุญาตนะครับ พี่ไทเกอร์
ขอท้าให้เอาหัวถูอ้อนใครก็ได้ ให้เหมือนลูกแมว
ยิ่งเล่นยิ่งอึดอัดนะ เราเปลี่ยนเกมดีกว่าป่ะ เกมต่อไป แมวสลัดขน เริ่ม เลโอข้างหลังลิงลิงตรงท้องตรงท้องยังยังเลโอข้างหลังยังอยู่จริงๆ อีกนิดนึงลิงอีกนิดนึง เสมอ เกมต่อไปโซจูบอม ใครกินหมดแก้วก่อนชนะ เกมต่อไปเกมแข่งกินคุกกี้บนหน้าใครกินได้ก่อนชนะ เริ่ม เอ้ย เกมสุดท้ายแล้วนะ เกมปราสาทแก้ว ทุกคนต้องเรียงแก้วให้สูงที่สุดโดยห้ามใช้มือ โอเคป่ะ
โอ้ยพูดมากเร็ว
โอ๊ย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 
เริ่ม เร็วดิพี่ลิง
โอ๊ย โอ๊ย โอ้ตกเลย
ว่าก่อน เร็วๆนี้ ให้มันดีๆดิ
เร็วๆดิเลโอสุดท้ายแล้วเนี่ย มาช่วยกันมา
อะไร ให้ผมช่วยพี่ด้วย
กูเป็นพี่มึงนะเว้ยสั่งให้ทำอะไรก็ทำดิ มานี่
เฮ้ย
ไพ่ The Tower ที่ยายจูหมายถึงอ่ะ หมายถึงแบบนี้สินะ
บอกเธอไปแล้วว่ารักเธอรักเธอ